สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะชาวโซเชียลแค
สวัสดีเด้อผู้ชาวโซเชียลแคมหลายๆเด้อเพื่อเมียพี่น้องทางฝุ่นกะคิดฮอดกันบ่เน้อ
ม เออ อ๋อ เออ <laughs> เออ <laughs>
เบิ่งจั่งซี้ทรงผมจั่งซี้เสื้อจั่งซี้เบิ่งกางเกงจั่งซี้แต่งตัวเป็นทอมเด้อมื้อนี้เออ นี่นี่ผู้สาวเรางามบ่พู้นล่ะงามขนาดโอ๊ยปานว่านางฟ้าพู้นเด้นางฟ้าชัดชัดพู้นตั่วนี่เอ้ย
เออ
บ่แม่นเด้ผู้ผู้สาวเราเด้ออย่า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 คิดเด้อตกตาย
ไม่อายคนอื่นเหรอ
อายหยัง
<laughs>
เด้ออย่าอย่าอย่าแย่งของเราเด้อผู้สาวเรางามคือหยังนี่ผู้สาวโตงามคือเราบ่เออ
บอเหรอ
<laughs> อย่ามาแย่งเด้อนี่อย่ามาอวดผู้สาวงามบ่งามบ่ผู้สาวเราเออ
แน่นอน
เออ <laughs> เพิ่นเด้ขาวจิ้มลิ้มคือนางฟ้าพู้นเด้เด้ๆๆๆบ่มีคือเราก็อย่ามาแอ่วเด้อเด้อเด้อ
<laughs> แอลคืออะไร เที่ยว
บ่แม่นแอ่วคือแบบว่ามาอ่อยเหยื่อจั่งซี้นะ
อ๋อ
มาอ่อยใยที่ว่าเราเอิ้นแอ่วอะนะอย่ามาแอ่วอย่ามาอ่อยจั่งซี้นะมันติดมันติดคำว่าแอ่วภาคเหนือก็คือว่าไปเที่ยวเอ
อืม เออ ก็นึกว่าไปเที่ยว
อ เราได้สองภาษาพู้นเดะลาวอย่างเดียวล่ะ <laughs>
<laughs> อ้าวสองภาษาไม่ใช่เหรอ
ลาวไทยแต่ไทยนี่ก็บ่ค่อยแข็งเด้อ
พูดทีตกไทยลาวเอ้ยไทยตกลาว
ขนาดอยู่เรือนยังกินข้าวไอ้ข้าวไทยข้าวข้าวจ้าวผสมข้าวเหนียว
<laughs> กินทีขี้ไม่ออก
เออเฮ็ดนาเองเฮ็ดนาเองก็คือว่าตอนเฮ็ดนานี่กินข้าวอยู่ข้าวข้าวจ้าวเออข้าวสวยภาษาไทยน่ะมันไปเหี่ยใส่นาข้าวเหนียวบัดนี้เวลามันเกิดมาก็เกิดมาบัดนี้แยกแยะบ่ออกว่าข้าวจ้าวคือข้าวสวยเอ๊ยข้าวจ้าวคือข้าวเหนียวเออภาษาไทยคือว่าข้าวสวยหรือข้าวเหนียวเออ
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยเกี่ยวเกี่ยวแล้วมันแยกแยะบ่ออกนี่มันหลายเม็ดยัดใส่เดียวกันโลดเวลาหุงนี่โอ๊ย
อ๋อ เหนียวหนึบหนับหนึบหนับ
ยำม่วน <laughs> ยำม่วนขนาดอีหลี
ยำอะไรนะยำมวน
ยำยำเคี้ยวเออเคี้ยวสนุกเออภาษาอีสานว่าหยำม่วนเออ
ยำ อ๋อเคี้ยว อ๋อยำมวน โอ้ยปวดหัว
<laughs> จำไว้ผู้สาวเราอย่ายุ่งโอเคบา
โอเค
ย